สวัสดีจ้า เป็นไงบ้างจ้าไม่ได้เจอกันนานเลย ข้างนอกฝนตกอาจจะได้ยินเสียงฝนนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรเน้น feel เป็น mood mood นะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ว่าหาทีม cover ในกรุงเทพยังไงอะไรอย่างเงี้ย จนแบบว่าเพื่อน day one จนถึงวันแข่งเลย จากที่เคยเต้นคนเดียวมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่วันซ้อมไปเจออะไรมาบ้าง ความเหนื่อย ความลำบาก ชุดอะไรอย่างเงี้ย จนถึงแข่ง เป็นไงบ้างนะคะ ว่ากันด้วยเรื่องการหาวงโคฟก่อนนะทุกคน ก็คือในกลุ่ม Facebook ที่มีชื่อว่าเด็กโคฟไร้สังกัดหาสมาชิกเพื่อเต้น ส่วนใหญ่กทม หาดูดูเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะมีคนโพสต์ทิ้งไว้ว่า เออต้องการสมาชิกนี่นี่นี่ขาดคนนี้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเจลก็ไปเจอมาวงนี้ แล้วมันอยู่ใกล้มอด้วยไง เออ เราไปซ้อมง่ายเลย feel flow อะไรอย่างงี้ แล้วก็ไปเลยส่งคลิป พอส่งออไปเสร็จแล้วก็แอบพูดข่าวว่า โอเคค่ะ ได้ค่ะ อะไรอย่างงี้ ชื่ออะไรทำความรู้จักกันตึ๊ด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 ถ้าสะดวกซ้อมวันไหนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดติดอะไรบ้างตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ดีลกัน เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ไปซ้อมกันเลย เจอกันปะกันแถมวันแรก
คือไอ้ฟุตวันแรกอะ ไม่มีเพราะไม่กล้าถ่าย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นประมาณวันที่สองสามแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกเลยว่าวันแรกที่ไปซ้อมอะคือประหม่ามาก ไม่รู้จะเข้ากับทุกคนยังไง เพราะว่าทุกคนดูสนิทกันหมดอะไรเงี้ย แล้วเราแบบ เอ๊ะแล้วก็ เอ๊ะ <laughs> แล้วก็ทุกคนเก่งมาก คือหัวไวเกินบอกตรงๆ แล้วก็พยายาม blend in ไปกับเขา แต่ว่าทุกคนก็ friendly มากเลยนะ แล้วก็คุยง่ายมาก feel แบบพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย เออจากมอเดียวกัน มันก็ไม่ยากมากนะทุกคน ก็ค่อยๆ ปรับลายกันไป แต่ว่าเจลอะ คือจำบล็อกไม่ค่อยได้บอกตรงๆ <laughs> เขาเอาบล็อกเอยใดเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาเวลาระยะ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 เวลานิดนึง หลังจากซ้อมกัน ทุกอาทิตย์เลยนะสามสี่ห้าวันอะไรอย่างเงี้ยต่อสัปดาห์ ซ้อมวันละสองชั่วโมงอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราโชว์วันที่สามแล้วอะสามเมษาเอ้ยสามพคสามพฤษภาคม ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะ ปกติซ้อมเป็นเดือนๆนะคะทุกคน แนะนำว่าก่อนที่ทุกคนจะไปเต้นอะไรอย่างเงี้ย ควรยืดเส้นก่อนนะคะ เป็นการวอร์มร่างกาย จากที่ครูเขาบอกว่าคือวอร์มร่างกายให้ร้อนเพื่อกันบาดเจ็บนะคะทุกคน
รู้สึกยังไงบ้างคะในวันนี้
วันนี้หีระเบิดมากค่ะ
และนี่คือคนที่ปล่อยท่าให้เราทั้งหมดใหม่นะคะ
คนนี้เอาใหม่อีกรอบ
คนนี้เอาใหม่หนึ่งรอบ
ก็คือท่าใหม่
และกี่วันและกี่วันไทเกอร์ที่เราจะไปแข่งกันแล้ว
อีกสี่วันหรือเปล่า
มีเดือนหน้าสองวัน เอ๊ะ อีกสี่วันเท่านั้น
ใช่ อีกสี่วันเท่านั้น
สี่วันเท่านั้น
และเราได้ทีมที่
พร้อมค่ะ
จากทีมทั้งหมดทีม
หนึ่งร้อยสี่ทีม
ไอ้เหี้ย หรือเราก็แบบว่า อยากเข้าใจคนที่อยู่ทีมที่ร้อยสี่เขาจะรู้สึกยังไง แล้วก็คณะกรรมการที่นั่งจนเติดระแบดแต่ระเบิดกันหมดเลย นี่คือทีม ทีมพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่หอการค้าเหมือนกันนะคะ คือเราซ้อมมา ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่าแล้ว เรามาทุกคน เดี๋ยวไงทุกคนเดี๋ยวมาอัปเดตทีนึงนะ
ว้าว
ว้าว
อ๋อนี่เข้าไปกัน ทำไมเราไม่มีอะไรอย่างงี้บ้างวะ เรา
ใช่นี่กูไม่ได้ เท่าไหร่คะหนูช่วยร้อยหนึ่งเต็มที่สามหมื่น อันนี้คืออะไร นี่คือเล่นละครเหรอ กูกลัวไม้ปิ้นว่ะ ไม่ปิ้นนี่ว่าไม่ปิ้นห้ามใส่รองเท้าสูง ไม่ได้เป็นห่วงนะ กลัวสูง เดินแบบเมื่อกี้เราก็เดินออกมาสวยใช่สวยว่ะคนละครับจะใส่วิกไหมเนี่ย ใส่ให้ไหน
ใส่ก็บอกอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
แต่แล้วมั่นใจไหม นี่อย่าลืม ไม่เดินอ่ะ
พี่เนี่ย คืออะไรอ่ะวันจริงตื่นเต้น
อุ้ยพร้อมกันนะ เออ
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยสวยนะเว้ย
โอ๊ย
อันตราย
ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าทำงานอะไร
นี้ก็ฉันเข้ามาแต่ก็หวังนะจะไม่ได้กลับ
<laughs>
ที่ได้ยินว่าอย่าเอาตัวเอง cut me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When I dance ให้เธอมองดิรู้เธอจะแบบนี้ Better keep it cool yeah yeah ทั้งที่รู้อันตรายฉันอันตราย but you gotta get it high ถ้าอยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับ So fantasy ที่ไม่แค่เราถ้าได้เข้ามาเธอจะรู้แค่นั้นถ้าเรารักกันฉันจะเข้ามาและต้องรีบหน่อยนะเพราะฉันเข้าตาคนในอีกเป็นล้านอากาศโทษทีคำมัน Cause I hot too hot hot shaking my hips too hot 'cause I และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When I dance ให้เธอมองดีรู้เธอชอบแบบนี้ better keep it cool yeah.
สนุกไหมทุกคนวันนี้ร้อนระเบิดตัวระแบกสี่สิบองศา
เตะระแบนเลย
สวัสดีครับ นี่แกงพี่เฟอร์เซสนี่แกงโฟโฟอุย เป็นโฟมิกเซอร์
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันกลัวตัวเองเหมือนกันนะ
fitting ชุด fitting ชุด
ฮัลโหล ก็จะอยากไปสามทุ่มรอได้ไหมล่ะ
พี่ใหม่
ไปจบเลย โอเคครับผม
อันนี้ไม่ใช่เสื้อสีนี่นะ อันนี้ใส่มาลองเฉยๆเป็น mood แต่ว่าท่อนล่างเป็นอย่างนี้แหละ พี่จูพี่จูพี่จู ติดเหลืองแน่กู พี่ปิวแน่
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพี่
ซ้อมเสร็จแล้วทุกคนร้อนมากระเบิด
ลายนี้ฉันจำไว้ก่อน มา
พรุ่งนี้เจอกันเก้าโมงนะครับ
บาย
แล้วเราก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมแล้วนะคะทุกคน ปึ้ง ฉันไม่แต่งหน้าเลย โอเคฉันแต่งหน้าแหละทำไมทุกคนแต่งหน้าออกโทนแดงเนาะ
ก็มัน hot blue hot
อ๋อไปอย่างงี้ ได้
summer
จัดไปแต่งตัว summer แต่งหน้า summer เจอกันค่ะทุกคน อุ้ยถูกต้องมากหน้าสไปคอโคก ทำไมมันขึ้นกล้องขนาดนี้ แต่ในชีวิตจริงก็คือ แกดู สาวบอกวีหนึ่ง มันพอดีกล้องมากแกดูดิอุ้ยน่าแต่งหน้าฉ่ำมาก ก็แต่งหน้าพอดีกล้อง natural look เกินแม่แม่ละมุนนีมากเลยอ่ะ ของแกคือในใส่วิกของแก natural look มากคือไม่เลิศละ นี่มันต้องขึ้นกล้องแบบนี้ในชีวิตจริงคือทุกคนตกใจอ่ะทุกคนคิดว่าแบบกุ้งกุ้งยิงตาตากุ้งยิงเออมองแล้วตากุ้งยิงเลยจบ เอ๊ะ ไป blocking กันค่ะ เออถูกต้องแต่งหน้าขึ้นกล้องมาก
ใช่ป่ะ
พอดีกล้อง
อุ้ยโคตรจะเลิศอ่ะ
แกดูจมูกฉันเหมือนเหมือนเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงกลางจมูก ระเบิดอะไรช่
คือแต่งหน้าเหมือนใส่ฟิลเตอร์ เวอร์
เพราะว่าหน้าลอยแล้วก็ตัวดำตอนนี้
ไม่ทันอยู่ใช่ป่ะได้
ไปลองไฟมาทุกคน คือหน้านี้สามารถอยู่ไฟได้อยู่บนเวทีได้อยู่ไฟอาจจะเป็นคุณแม่หลังคลอดไปนิดนึง แล้วก็ได้มุมนี้ในการดูส่องคู่แข่งของเรา
เกือบไม่ทัน
เตรียมโชว์ค่ะทุกคน ทุกคนคือตื่นเต้นมากตอนเนี้ยโอ๊ยตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นมาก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  มาก
เต็มกำลังเต็มระบบ
อันนี้ไม่ใช่แฮนนาโฟอีนะคะถึงจะเหมือนก็ตาม ถ้าสมมติว่าคันเต้นผิดใครใครเต้นผิดใครเต้นไม่ผิด ก็จะไม่โกรธกันเพราะว่าหน่อยตื่นเต้นเตื่นระแบบ
อันนี้คืออะไร
อัดวอล์ก
วอล์กวอล์กวีคเหรอ
สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุพชาติ See for yourself.
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย เธอเข้ามาเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา I'm a fire girl, fire girl.
ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าทำงานอะไร
ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับ ที่ได้ยินว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปแล้วเธอยังไม่ชัวร์สิ่งที่ทำมันอันตราย Hey yeah ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดคนแค่นี้เชื่อไม่ได้หรอก You know it what you want mm-hmm. และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When you dance เธอก็มองดิรู้เธอจะแบบนี้ Better keep it cool yeah ทำไมเธอต้องอยู่ในวนวนทำไมเธอไม่ยอมทน You know I'm a Disney yeah เธอจะรู้ว่าอันตรายฉันอันตราย But you gotta get it away ที่มองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับไป So fantasy ที่ไม่แค่หรอกถ้าได้เข้ามาเธอจะรู้แค่ไหนไม่ว่ารักกันฉันจะเข้ามาแล้วต้องรีบหน่อยนะเพราะฉันเข้าตาคนในอีกตั้งนานอาจจะโทษทีก็มัน Cause I too hot, hot, too hot, too hot, hot, too hot, too hot, hot, too hot, too hot, hot, too hot.
ทุกคนเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่หายสั่นเลยเราก็เต้นผิด เยี่ยมมาก ทำไม แต่ไม่เป็นไรเราทำเต็มที่แล้ว ก็ สนุกมาก สนุกมากเดี๋ยวถ้าวันไหนมีโอกาสอีกก็จะไปเต้นตรงนี้เหมือนเนี่ยเหมือนเป็นแพนด้า ก็จะไปเต้นอีกนะคะทุกคนเพื่อจะได้ชินกับเวทีเตรียมเวที รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับการที่เราเต้นแล้วเสร็จแล้วรู้สึกหน้ายมมากผมก็ยมเหงื่อไหลมากแต่ตื่นเต้นมากเลยสนุกไหมสนุกเอาอีกไหม เอาอีกเอาอีก เมื่อวานเพิ่งลบไป ลบแอปทิ้ง
นั้นเลยอ่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะในเส้นเรื่องนี้
อ่ะขอบคุณหนุ่มๆจาก Voice Boy
เหนื่อยมากค่ะ หน้ายังไม่ได้แต่งเลยหน้าเหี้ยมากตอนนี้
จบ
สุดยอด
ข้างบนเวทีสิโว้ย
ต่อไปค่ะ พร้อมไปดูทีมต่อไปหรือยังคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับ
ฝันว่าได้นอนแบบ
ตอนนี้ไม่ได้เรียกนอนนะเรียกพักสายตา
ฝันว่าได้นอนแบบนอนอะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้นี่มากบอกวีคมาก
ไปที่สองไปกันค่ะ ไปกันต่อ
วงแรกเลยนะ
สนามเด็กเล่นเช็คอิน สนามเด็กเล่น ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะขึ้น stage แล้ว stage คือตอนนี้ เต้นเต้น คือเราที่ทุกคนอยู่ตรงเนี้ยตาฉัน ตาฉันเหมือนรถต่อย แต่เวลาเป็นลุกเป็นลุกโคมแดงโคมแดง โคมดำอะไรก็ว่าไป เราไปทีมที่สามนะคะทุกคน ซ้อมซ้อม เราดูกันเลย
สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่รา คาแพงที่สุดของหอบุพชาติ See for yourself.
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย
เฮ้ย คือชอบเต้นเกิน เต้นก็เหรอวะ ไม่ได้ยินพัดมาแก
ร้องเพลงตามก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลยนะฮะ รอบลันชู ซ้อมจริง โอเคครับซ้อมจริงนะซ้อมจริงนะ
ฟังนะคือตอนนี้เขาให้มาโพสแรงๆอยู่กลางบ่อ
ไหนเพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
คุณตอนนี้ดูเด่นมาก ตอนนี้เพื่อนก็เด่นมากๆแล้วบอกตรงๆ
เวสป้า เพลงเวสป้า
คืออายคนแต่ว่าสู้ด้วยส่วนหนึ่ง
แอสตราใช่ไหม ได้ยินเป็นเวสป้า
ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่เด่นมาก
เฮ้เฮ้เฮ้
ๆ ยากละ
โยกตามเพลงได้เลย
ไป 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 เอ้ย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 
เอ่ออันนั้นเด้งหรือดิ้นลูก พี่ว่าน่าจะดิ้นนะ
หนูกลัวค่ะ ไป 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 <laughs> ไป ไป
ยังไม่เลิก เลิกหรือยัง ยังไม่เลิก
ก็ทั้งหมดที่ได้ลองทำมาเนี่ย ก็รู้สึกภูมิใจตัวเองมากๆ ที่แบบกล้า คือบอกไปต้นคลิปว่าฝนตกก็ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ โดยรวมก็คือขอบคุณตัวเองที่กล้าก้าวข้าม comfort zone ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ได้ลองทำสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ การ on stage โชว์ร้องเพลงเต้น อ้าย มันสนุกมากพวกแกถึงว่าเราจะตื่นเต้นเติร์ดระแดดอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าได้ทุกคนลองทำทุกคนจะเสพติดสิ่งนี้ ทุกคนจะชอบเสียงกรี๊ดที่ทุกคนช่วยกันหาย ตรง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 เบสบัมบูมบูมอยู่ข้างหลังนี้ โคตรเลิศ อยากให้ใครที่ไม่กล้านะคะ ไม่พร้อมหรือไม่อะไรก็คือลองไปก่อน ลองไปก่อนได้ คือลอง ดี เอ็ม ลองหาอะไรเงี้ยได้เลยนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย